ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงนาของพี่น้องเฮานะครับ นา แปลงนี้เพิ่นใส่นะครับข้าวเหนียวนะครับกขหนึ่งสี่ครับพี่น้องนะครับขออนุญาตนำข้อมูลเรื่อง ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่นี่มันเป็นข้าวเหนียวแบบเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ระหว่างศูนย์วิจัยข้าวแพร่ กับศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ครับพี่น้องมันมันสิเอาลูกผสมระหว่าง นะครับ สายสายหนึ่งก็คือลูกเป็นลูกผสมของกขหกกับอีก อ่าข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ เอาไปผสมนะครับกับอีก สายสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นลูกผสมระหว่างข้าว นะครับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะผสมอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้องได้พันธุ์มาแล้วก็มาผสมข้ามกันพี่น้องนะครับ เป็นการ พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกันระหว่างศูนย์วิจัยข้าวแพร่กับศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ แล้วก็นำไปปลูกแปลงทดลองอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องนะครับ จนได้รับรองสายพันธุ์นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับพี่น้องนะครับ คือเป็นการกขหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับเป็นข้าวเหนียวบอย บอยแสงพี่น้องเด้อปลูกในทุกฤดูกาล เป็นข้าวบ่ไว้แสงนะครับปลูกในทุกฤดูกาลวิจัยสายพันธุ์ร่วมกันระหว่างศูนย์วิจัยข้าวแพร่กับศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่นะครับเป็นลูกผสม ระหว่างสายหนึ่ง ก็คือระหว่างกขหกกับอีก ข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแล้วก็พอได้ลูกมาแล้วก็เอาไปผสม กับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นลูกผสมระหว่างข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับอีก สายพันธุ์หนึ่งนะพี่น้อง นะครับแล้วก็แล้วก็นำไปทดลองปลูกอยู่หลายแปลงอยู่นะครับอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นะครับจนมีการรับรองสายพันธุ์นะครับพี่น้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะพี่น้องเด้อ นะครับลักษณะคร่าวๆก็คือความสูงของลำต้นเนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับพี่น้องประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ระยะการเก็บเกี่ยวก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบวันครับพี่น้องแต่ผลผลิตต่อไร่นี่สูงพี่น้องนะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับคือเวลาเขามันแก่เสร็จแล้วก็เฮาเกี่ยวแล้วก็เอาไปตากได้พี่น้องจนจนเป็นข้าวแห้งจังค่อยเอาชั่งน้ำหนักเนี่ย ผลผลผลิตนะครับพี่น้องหกร้อยหกสิบหกกิโลกรัมต่อไร่ก็คือผลผลิตซ้ำเข่ากกหกกับพี่น้อง ถ้ากกหกนี่มันใช้เวลาปลูกตั้งร้อยห้าสิบวันนี่พี่น้องแต่ว่าข้าว เนี่ย ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่เนี่ยใช้เวลาปลูกที่ นะครับร้อยสามสิบวันพี่น้องเห็นไหมพี่น้องนะครับ ระยะห่างกัน เกือบเดือนนะพี่น้องแต่ว่าน้ำหนักซ้ำกันเลยนะครับกับข้าวกกหกนะครับ แต่ว่านะที่พามาพี่พี่น้องมาเบิ่งนี่เป็นที่น่าสนใจก็คือว่า ปลายยอดเขาเลยพี่น้องเนี่ยพี่น้องเห็นเห็นปลายยอดเขาบ่ครับเนี่ยเห็นความแตกต่างบ่ระหว่างเขาของผม นะครับเขาแปลงที่พี่น้อง ดูคลิปผมที่ว่าผมไปถ่ายข้าวเหนียวสันปะตองนึงนะพี่น้องนะครับของผมเนี่ย เขามันเริ่มก้มมาได้พี่น้องมันมีมันมีน้ำหนักมีการสร้างแป้งแล้วพี่น้องแต่ว่าของของพี่น้องเขาเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยเป็นอย่างยอดมันขาว ขาวเพิ่นยังไม่ได้ทันได้ก้มได้พี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยการสร้างแป้ง นะครับของเมล็ดข้าวเพิ่นยังเพิ่นยังบ่ได้บ่ได้สมบูรณ์พี่น้องเนี่ยแต่ เป็นอย่างยอดมันขาวพี่น้องว่าครับพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยพี่น้องเคยเห็นปะ ทำไมยอดมันขาวเนี่ยพี่น้องเขาเรียกว่าเขาขาวยอดมันขาว เนี่ยพี่น้องเห็นว่าท่านเนี่ย นะครับขาวยอดมันขาว นะครับยอดมันขาวก็คือเราก็มีการร่วงหล่นเนี่ยพี่น้องเห็นป่ะครับพี่น้องเนี่ยนะครับเป็นเกือบทุกต้นเลยพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยเอา เนี่ย เป็นเกือบทุกต้นเลยเลยพี่น้องนะครับเป็นเกือบทุกทุกต้นเลยนะครับเนี่ยนะครับมาเบิ้ง เนี่ยเป็นอย่างพี่น้องว่าเอาครับเนี่ยอัน เนี่ยเขาเอื้อนว่ายอดมันใหม่พี่น้องนะครับเนี่ยยอดมันใหม่นะครับเนี่ยหล่นร่วงหล่นพี่น้องเนี่ยร่วงร่วงหล่นนะครับเนี่ย เมล็ดข้าวเขาจะร่วงหล่นนะครับ นะพี่น้อง นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย เป็นทั้งแปลงเลยพี่น้อง พี่น้องเลี้ยวไปถ้าเกิดกล้องมันถ่ายไม่เห็น นะครับกล้องมันถ่ายไม่เห็นครับพี่น้องนะครับอายุข้าวเนี่ยซ้ำผมเลยคือข้าวอายุร้อยวัน เพราะว่าเพราะว่าวานวันมือเดียวกันเลยพี่น้องบอกนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย มันนี้ชัดเจนพี่น้องก็เบิ่งด้วยครับเนี่ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องเนี่ย นะครับยอดมันใหม่พี่น้องมันมันเป็นเข่าเข่ายอดขาวพี่น้องเนี่ยนะครับเข่ายอดขาวนะครับ นะครับเนี่ยเข่ายอดขาวนะครับ คือผม นะครับที่สอบถามข้อมูลมามานะพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็เนี่ย ก็คือนะครับ การใส่ปุ๋ย นะครับ ยูเรีย นะครับนะครับที่มากเกินไปกับมีส่วนพี่น้องนะครับ นะครับใส่ปุ๋ยยูเรียมากเกินไปกับมีส่วนหนักปุ๋ยยูเรีย นะครับเขามันใหม่พี่น้องเนี่ยครับเนี่ยมึงดูพี่น้องเบิ่งยอดดูนะครับ เนี่ย เป็นยอดขาวๆเนี่ยพี่น้องนี่นะครับนี่เอา นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น ปุ๋ยยูเรียนี่พี่น้องการใส่นี่ระยะที่ เขาที่ตั้งท้องหรือใส่ปุ๋ยรับรวงนี่นะครับ นะครับต้องดูเขานะพี่น้องนะถ้าเกิดเขายังเขียว อยู่ เนี่ยพี่น้องกับที่ใส่บ่พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเอานะครับพี่น้อง ถ้านะครับถ้าพี่น้องยึดเติมมาอีกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า นะครับกลายเป็นว่ามันซีมันเสียเกินความต้องการของพืชพี่น้องก็จะเขากินน้ำตาลหลายๆพี่น้องเนาะมันก็เกิดโรคเกิดเกิดภัยได้พี่น้องเนี่ยเบิ่งครับเนี่ยเอา เนี่ยเดี๋ยวไปมันขาวหมดเลยพี่น้องเนี่ยขาวทั้งแปลงเลยนะครับ นะครับผมถึงนี่นะ เล่าสู่พี่สู่น้องฟังหลายๆคนนะครับ ว่าอาหารหลักของพืชก็คือ เอ็น พี เค นะครับ นะครับ ช่วงข้าวหกสิบวันเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งท้องเตรียมตัวที่ออกรวงเนี่ยเขาต้องได้กินอาหารที่สมบูรณ์ บ่แม่นไปกินแต่ไนโตรเจนไนโตรเจนมันก็เปรียบเสมือนของหวานนี่พี่น้องนะครับ เปรียบเสมือนของหวานเรากินของหวานหลายๆบ่กินผักผลไม้เลยเสียมันก็บ่ดีพี่น้องนะครับบ่กินไข่กินนม เสริมเนี่ยพี่น้องมันก็บ่ดีครับพี่น้องเนี่ยข้าว ข้าวขาวพี่น้อง ข้าวข้าวกขหนึ่งสี่นี่ผลผลิตสูงมากเด้พี่น้อง นะครับ ผลผลิตนี่หกร้อย หกสิบหกกิโลกรัมต่อไร่พื้นที่พี่น้องนะครับผลผลิตสูงมากนะครับในบรรดาข้าวเหนียวนาปัง นะครับหรือข้าวเหนียวบอย นะครับเป็นข้าวเหนียวที่ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะพี่น้องนะครับ ข้าวไม่ไวแสงนะข้าวไม่ไวแสงคือปลูกได้ทุกฤดูกาลนะพี่น้องเห็นด้วยพี่น้องเนี่ยเป็นกับทุกต้นเลยพี่น้องนะครับเนี่ย นะนะกับทุกต้นเลยพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับบางคนพี่น้องเขาก็บอกว่านะครับการใส่ปุ๋ยนี่ ให้มันเขียวเนี่ยท่านพี่น้องเหลืองเนี่ยท่าน มันจังค่อยสิดีกันพี่น้องนะครับ คันไปใส่แบบให้มันเขียวปื้อหลายนะครับ นะครับมันก็บ่ค่อยดีนะครับมันสิเป็นโรคท่านพี่น้องเนี่ยเขาว่ามันเป็นโรคชาวบ้านเขาบ่ได้เขาว่าเป็นโรคได้พี่น้องสินะเขาว่าเขาว่าเขาเขาเป็นโรคมัน โพดปุ๋ยโพดจังพี่น้องคืออันนี้คือความหมายการอธิบายของชาวบ้าน แบบง่ายๆได้พี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องเนี่ยเขามันสิออกยอดขาวเบิดเลย นะพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเนาะนะครับ แต่ผลผลิตต่อไร่ของข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่นี่สูงอีหลีพี่น้องนะครับ พันธุ์ที่ผมใส่สันปะตองนี่นะผลผลิตต่อไร่อยู่หกร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับสันปะตองหนึ่งของผมเนี่ยพี่น้อง แต่หน้าแปลงนี่เพิ่นใส่กขหนึ่งสี่ นะพี่น้องกข หนึ่งสี่ ผลผลิตต่อไร่หกร้อยหกสิบหกกิโลกรัมนะครับพี่น้อง ความสูงของลำต้นก็ นะครับสำคัญพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับพี่น้องระยะเก็บเกี่ยวกับซ้ำกันพี่น้องก็คือหนึ่งร้อยสามสิบวันนะพี่น้องนะครับเนี่ย ของเพิ่นกันแน่นหนาดีอยู่พี่น้องนะครับนี่เข่าครับแน่นหนาดีอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง มันเป็นยอดขาวเบิดเลยพี่น้องเนี่ยยอดขาวนะครับพอยอดขาวแล้วบางส่วนก็ล้นเนี่ย น้องเห็นไหมครับมันล้นนี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยล้นนะครับเนี่ยมีล้น นะครับมีล้นมีล้น ของผมนี่ก้มแล้วพี่น้องนะครับก้มก็คือ ข้าวมันมีการสร้างแป้งนะพี่น้อง มีการสร้างแป้งเขามีน้ำหนักมันก็ก้มพี่น้องนะครับมันก็ก้ม แต่ของพี่น้องเขาแปลงนี่เขาอายุซ้ำกันแต่เพิ่นยังบ่ได้ก้มนี่พี่น้องนะครับ ก็ที่ก้มอยู่แหละพี่น้องนะครับก็ที่ก้มอยู่นะครับแต่ว่าผิดปกติก็คือว่า นี่แหละพี่น้องเขามันยอดขาวนี่แหละพี่น้องยอดขาว ยอดขาวแล้วก็ล้นเนี่ย นะครับบางคนใช้หลักการที่ว่าอย่าให้ปุ๋ยมันโพดท่านพี่น้อง ให้มันขาดแน่ท่านก็ยังเขากินข้าวกินน้ำนะกินได้พอดีแล้วก็กินน้ำตามอย่ากินถึงขนาดว่ากินจุกนะพี่น้องนะครับจะกินอิ่มหลายนะพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับหลักการอธิบายเพิ่นแบบนี้พี่น้องเนี่ยอันนี้เริ่มคมเลยพี่น้องแต่ว่ามีเม็ดร่วง เนี่ยพี่น้องยอดขาวๆเนี่ยนะครับ ยอดขาวๆเลยพาพี่น้องมาชมไร่ชมนานะครับมาเห็น นาแปลงนี้เป็นข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ ก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังพี่น้องเด้อพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งเอาพี่น้อง นะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมมานี่ก็คือ การพิจารณาหาข้อมูลของผมนะครับ ว่าเป็นหยังมันคือเป็นจังซี่ยอดมันคือขาวให้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ